ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
คุณฟังครับมาถึงช่วงข้อคิดดีๆวันนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความกังวลใจ คุณฟังครับความกังวลใจคืออะไร หลายๆคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ตกลงนะครับหรือว่าอยู่ในความกังวลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยพบและเจอเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆนะครับความกังวลเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทำให้เราต้องเจ็บป่วยนะครับเกิดความเครียดแน่นอนครับว่านำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมากมายคุณฟังครับความกังวลใจคือความเจ็บปวดทางด้านจิตใจนะครับกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เมื่อเราเกิดความกังวลเราก็กลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับเราจินตนาการภาพที่น่ากลัวและก็เชื่อภาพที่เราเองเป็นคนวาดขึ้นนะครับความกังวลใจทำให้หมดใจที่จะใช้ความรู้นะครับทำลายความคิดริเริ่มหยุดนิ่งไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้นหยุดยั้งความเฉลียวฉลาดนะครับอีกทั้งยังทำให้เราเกิดความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ด้วยคุณฟังครับความกังวลใจไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นหรือจากจินตนาการของเราเองสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนั่นก็คือ หนึ่ง ควบคุมความคิดครับอย่าปล่อยให้ความคิดของเราเตลิดจนเกินไปเนื่องจากความกังวลแน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องเพียงแค่ความคิดคาดคิดที่มันจะเกิดบางครั้งนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้แน่นอนครับว่าบางทีเราคิดไปเองคนที่เรารักอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นพบเจอเจอกับเหตุการณ์นั้นอาจสร้างความเสียหายทำให้เสียชื่อเสียงได้และก็แน่นอนนะครับนั่นคือในสิ่งที่เราคิดครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่คิดก็เป็นได้ครับ สอง กล้าเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณฟังครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายแต่เราก็ไม่ควรที่จะย่อท้อนะครับมาโทษตัวเองว่าทำไมเราต้องยอมแพ้ก่อนที่เราจะลงมือทำหรือว่าสู้ก่อนนะครับทำไมเราต้องสยบนะครับทำไมเราต้องยอมก่อนที่จะลองทำคุณฟังครับทำไมต้องรู้สึกว่ารับไม่ได้ขณะที่ยังไม่เผชิญเลยคุณฟังครับเมื่อเราเผชิญกับสิ่งนั้นจริงๆมันอาจไม่เลวร้ายจริงดังที่เราคาดคิดเอาไว้ก็ได้นะครับและ สาม ตั้งสติในที่เงียบสงบคุณฟังครับหากเราค่อยๆวิเคราะห์ดูปัญหานะครับว่าที่แท้จริงแล้วมันคืออะไรและเลือกหาวิธีที่เป็นทางบวกที่เราเห็นว่าพอทำได้เขียนหรือจดบันทึกเรื่องราวต่างๆลงในกระดาษนะครับและเลือกทำในสิ่งที่เห็นว่าพอทำได้เพื่อลบล้างความคิดทางลบนั้นออกไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับและสี่ครับปรึกษาบุคคลที่เราเคารพนับถือคุณฟังครับแน่นอนเลยทีเดียวนะครับการปรึกษารับฟังคำแนะนำจากผู้อื่นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ก็จะช่วยเราได้มากเลยทีเดียวนะครับเราสามารถเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังได้และสุดท้ายครับคุณฟังครับนั่นก็คือ ห้า จงรู้เถิดว่าพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากเสมอครับในพระคำของพระเจ้านะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงเจ็ดนะครับได้กล่าวว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ คุณฟังครับหากวันนี้เรามีความกังวลมีความท้อแท้ใจเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆอย่าลืมนะครับว่าจงวางความกังวลใจของเราไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่จะช่วยเราให้พ้นจากความวิตกกังวลได้ นั่นคือการบอกกับพระองค์พูดคุยกับพระเจ้านะครับแน่นอนครับว่าสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ครับ นำมาฝากกันนะครับเพื่อเป็นข้อคิดและสร้างพลังใจกับทุกท่านที่รับฟังรายการอยู่ครับ
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า